นานานี่ฮะแล้วก็มาทิ่มเข้าไปที่ตัวกล้วยแบบนี้ นะครับนี่ฮะใช้ไม้แนบกับชิ่งหน้าของเรา นะครับ มาทิ่มเข้าไปที่ตัวกล้วยแบบนี้เนี่ยฮะให้มันทะลุ นะครับเนี่ยเราก็จะมาดึงเอาตัวชิ่งของเราเราขึ้นมานะครับนี่ฮะ เนี่ยฮะดูครับนะนะนี่ฮะนี่เราก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้ ดึงขึ้นมาเนี่ยดึงขึ้นมา เนี่ยแบบนี้ แล้วตีไปหาปลาสวายเลยไม่ได้นะครับผมนะนะ เนี่ยฮะดูครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะเราจะหวดไปยังปลาหาไปหาปลาสวายที่มันขึ้นฝูงจุบจับจุบจับตามหมายแม่น้ำหมายธรรมชาติหรือว่าหมายเขื่อนหวดไปเลยไม่ได้นะครับมันหลุดนะครับนะนะนี่ฮะ ดูฮะ นะฮะและผมมีเทคนิคง่ายๆนี่แหละตรงนี้ก็คือคำตอบนะครับผมตีกล้วยน้ำว้าให้ได้ไกลมากที่สุดตียังไงไม่ให้มันหลุดเกี่ยวยังไงไม่ให้มันแตก